สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับอาร์มอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านะฮะ วันนี้อาร์มก็มาพบมาพร้อมกับเจ้ายาริสตัวใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาพร้อมกับโปรช่วยผ่อน สองพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็สำหรับโปรนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับผม ครับสำหรับตอนนี้นะครับเศรษฐกิจบ้านเมืองของเรานะครับ ก็ถือได้ว่าข้าวก็ยากหมากก็แพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันผักหรือว่าข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆนะครับ ก็แพงซะเหลือเกินนะฮะทางโตโยต้าของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เอาใจสำหรับคนที่ต้องการให้ทางโตโยต้าแบ่งเบาภาระนะครับช่วยผ่อนให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ เดือนละ สองพัน บาทนานสูงสุดถึง สิบสอง เดือนไปเลยทีเดียวนะครับผมครับสำหรับรุ่นที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือรุ่น ยาริสนะครับตัวสปอร์ตพรีเมียมนะครับตัวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไม่รวมค่าสีนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกก็เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับตัวใหม่ของเรานะครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ก็จะเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ แล้วก็ที่ข้อไฟตัดหมอกนะครับ ลูกค้า จะเปลี่ยนให้ตัวรถนะครับ ดูหน้าดูมากยิ่งขึ้น ดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จุดที่เปลี่ยนอีกจุดหนึ่งเลยที่เห็นเด่นๆก็คือจะเป็นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่นะครับ จะเป็นสไตล์แบบ two-tone นะครับ ให้เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับนะครับลูกค้าท่านไหนที่อยากให้อาร์มนะครับรีวิวรถรุ่นไหนหรือว่า อยากรู้เกี่ยวกับโปรโมชั่นอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ สามารถโทรสอบถามกับอาร์มโดยตรงได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ แปด สี่ ครับผมสามารถ add ไลน์ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แฟนเพจโตโยต้าของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ